สวัสดีครับ มาเจอผมตอนเวลาตีห้าสี่นาทีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Gensyn กัน ซึ่งอัปเดตใหญ่สำหรับ Gensyn เนี่ยเป็นอัปเดตที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ซึ่งอัปเดตนั้นน่ะก็ได้ผ่านมาเป็นเวลา หนึ่ง เดือนได้แล้วสำหรับท่านใดที่รัน Gensyn อยู่แล้วก็ติดตาม Gensyn อยู่เนี่ยก็อาจจะรู้เกี่ยวกับอัปเดตนี้กันแล้ว แต่ผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบนึง แล้วก็จะมาบอกเทคนิคต่างๆด้วยนะครับว่ารัน node Gensyn ยังไงให้มีประสิทธิภาพที่สุด โอเค อัปเดตใหญ่สิ่งแรกที่ผมชอบมากเลยเนี่ยก็คือว่า หนึ่ง Gmail เนี่ยเราสามารถรันได้หลาย node เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่ Gensyn มาแรก ๆ ที่ผมอัดคลิปไปเนี่ยหนึ่ง Gmail จะเชื่อมได้แค่ หนึ่ง node เท่านั้นนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยหนึ่ง Gmail สามารถเชื่อมได้เป็นร้อยเป็น สิบ node เลย และอย่างต่อมาเนี่ยก็คือ วี แรม ที่มากกว่าแปดกิกเนี่ยสามารถรัน Gensyn ได้แล้ว แต่ว่าแปดกิกแบบแปดกิกเลยผมก็รันได้นะครับ มันไม่ต้องมากกว่าแปดกิกก็ได้นะ เท่าที่ผมลองมาแปดกิกก็รันได้ ตอนแรกที่ Gensyn ปล่อยออกมาเนี่ย มันก็จะมีโมเดลเดียวให้เลือกก็คือโมเดล หนึ่งจุดห้า billion parameter เหมือนจะเป็น สิบหก บิตมั้งครับ ที่ใช้ วี แรม ประมาณสามกิกมั้งครับสามกิกกว่าๆไอโมเดล หนึ่งจุดห้า เอฟ พี สิบหก เนี่ยมันใช้สามกิกก็จริงนะ แต่ว่าเหมือนเขาไปปรับอะไรสักอย่างเนี่ยให้มันเป็น ยี่สิบ กว่ากิกเลย ซึ่งตอนที่ปล่อยออกมาช่วงแรกเนี่ย ถ้า วี แรม ไม่ถึงเนี่ยก็ไม่สามารถรันได้เลย แต่ตอนนี้ก็รันได้แล้ว และอย่างต่อมาเนี่ยล่าสุดที่อัปเดตมาก็คืออันนี้ทำให้ MacBook เนี่ยสามารถรันได้ไวขึ้นนะครับ และอย่างต่อมาเนี่ย Gensyn เนี่ยได้อัปเดต dashboard เข้ามานะครับ ซึ่ง dashboard เนี่ยก็ค่อนข้างดีเลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาให้ดู อันนี้ก็คือ dashboard นะครับ มันจะบอกเลยว่า node นี้รันมากี่ชั่วโมงบ้าง ชื่อ host ชื่ออะไรบ้าง ใช้ วี แรม เนี่ยเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด สามศูนย์เก้าศูนย์ ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้า โมเดลอะไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลย มันสามารถดูได้ด้วยว่าเราได้ reward เท่าไหร่บ้าง และก็การ์ดจอเราเป็นยังไงบ้างเนี่ยตรงนี้เราจะสามารถดูการ์ดจออะไรได้หมดเลย ซึ่งวิธีที่จะเชื่อมเข้ามาแล้วก็ให้ node เข้ามาแสดงบน dashboard ตรงนี้เนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ตอนที่เรารันไปได้สักพักประมาณ หนึ่ง โมเดล หรือประมาณ หนึ่ง round หนึ่ง stage เนี่ย รันไปสักพักหนึ่งนั่นแหละ มันจะเด้งขึ้นมาว่าเราจะเชื่อมต่อกับ WandB ไหม เราก็สามารถตอบว่าจะเชื่อมก็ได้ ไม่เชื่อมก็ได้ แต่ผมตอบเชื่อมมานะ เอ้ย เชื่อมมาก็ดีเหมือนกันนะ ผมว่า ก็ถ้ามันมีให้ตอบว่าเราจะเชื่อม WandB ไหม ก็เชื่อมมาก็ได้นะครับ อันนี้ฟรีนะ ฟรีประมาณ สามสิบ วันนะครับ แพลตฟอร์มนี้ โอเค เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูที่ node กัน ว่าที่อัปเดตมามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ node ของผมทั้งหมดเลย ก็รัน Gensyn อยู่ทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูที่เครื่องนี้กัน ซึ่งผมก็ได้ทำการปรับให้ node เนี่ยรันแบบ auto ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาให้ดูว่า auto เนี่ย auto ยังไง start dot sh อันนี้ก็เป็นโค้ดของผมที่ผมปรับแต่งขึ้นมาเองนะ ตอนเวลาที่ผมพิมพ์ไปเนี่ย มันก็จะทำการตอบคำถามทุกอย่างให้อัตโนมัติเลยนะครับ easy เลย ดู เนี่ยคำถามที่ต้องตอบตอนแรกเนี่ย ตอบ yes ตอบ no อะไรเนี่ย ไม่ต้องตอบเลยนะครับ ผมตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมพามาดู ตรงนี้ผมกดยกเลิกก่อน nano env อันนี้มันก็จะเป็นคำถามต่างๆใช่ไหมครับคำถามแรกเลยเนี่ยก็คือว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการ save การล็อกอินไว้นะครับ save การล็อกอินคืออะไร คือตอนที่เรา run node ใช่ไหมครับ แล้วเรายกเลิกการ run node เนี่ย พอเรากลับมา run อีกรอบหนึ่งมันต้องล็อกอินใหม่ ผมขี้เกียจล็อกอินใหม่มาก ผมก็เลยทำให้มันสามารถเก็บข้อมูลการล็อกอินของเราไว้ได้ อันนี้ก็เป็นคำถาม basic อยู่แล้ว ทุกคนก็น่าจะตอบกันมาจนเอือมแล้วแหละครับ Testnet Y อันนี้ก็ Swarm Swarm นี่ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามา มันจะมี Math Hard และก็ Math ธรรมดา Math Hard เนี่ยมันเหมือนจะเป็น Math มัธยมครับ แต่ว่า Math A เนี่ยมันน่าจะเป็นสำหรับเด็กประถมมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นให้เลือกพารามิเตอร์ว่าเราจะเอา ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดห้า เจ็ด billion สามสิบสอง billion เจ็ดสิบสอง billion พารามิเตอร์ อันนี้ก็สามารถเลือกได้ อันนี้ก็เป็นเอ่อเชื่อมไปยังแพลตฟอร์ม ผมก็ไม่เอา Auto Restart Auto Restart นี่ก็ตอนที่ node เราเนี่ยค้างมันก็จะ restart ให้ทำให้ชีวิตผมเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนไฟดับทีนึงเนี่ย โอ้โห ผมวุ่นมากกว่าจะมา run ทุกเครื่องตรงนี้ได้อะสามสิบ นาทีกว่าจะกลับมา run ใหม่ได้ เดี๋ยวผมจะลบไอ้คำถามพวกนี้ออกก่อน และทีนี้เดี๋ยวผมจะไปตอบคำถามให้ดู ลบออกก่อน อันนี้มันก็จะถามว่า connect testnet ไหม กด yes อันนี้ก็จะเป็นคำถามใหม่นะครับ อันเนี้ย Math A กับ Math B แตกต่างกันไง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมก็จะมี Math A ไว้อยู่ สิบสี่ node แล้วก็ Math B ไว้อยู่ หนึ่ง node ซึ่งผมรู้แค่ว่า Math A เนี่ยมันเป็น Math ประถม ส่วน Math B เนี่ยมันเป็น Math มัธยม ผมก็ไม่ทราบเลยว่าสกอร์ไหนมันขึ้นยากกว่ากัน มันแตกต่างกันยังไง ผมไม่รู้เลย Reward A B เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ถ้าหากว่าผมรู้เนี่ยผมก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่งให้ดู โอเค ผมก็จะตอบ A ไปเป็น Math ของเด็กประถมแล้วกัน ทีนี้มันก็จะถามเราว่าจะเลือกกี่ billion parameter สำหรับ ศูนย์จุดห้า B เนี่ยใช้ วี RAM ประมาณ เจ็ดจุดสาม กิก หนึ่งจุดห้า billion parameter เนี่ยจะใช้ แรมประมาณ ยี่สิบสี่ กิกเลย ก็คือ สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยก็ระเบิด หนึ่งจุดห้า เนี่ยผมลองมาแล้ว แต่ว่าผมมีเทคนิคการปรับลดแรม มันมีเทคนิคการปรับลดแรมอยู่ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมมาบอกกันอีกทีนึง ผมก็จะเลือก ศูนย์จุดห้า ไปนะ เพราะว่าการ์ดจอของผมมันเป็น สามศูนย์หกศูนย์ Ti ที่มี วี RAM แปด กิก ซึ่ง วี RAM แปด กิกเนี่ยก็รองรับได้แค่ ศูนย์จุดห้า ที่ใช้แรมประมาณ เจ็ดจุดสาม กิกนะครับ เจ็ดจุดสาม วี RAM ผมก็เลือก ศูนย์จุดห้า ไป ทีนี้มันก็จะรันให้ โอเค เอ่อ พอเราตอบคำถามไปปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค อย่างต่อมาที่จะพามาดูก็คือว่าอัปเดตในการที่เราสามารถรันหลาย node ได้เนี่ย มีข้อควรระวังอะไรบ้าง เราควรทำยังไงบ้างนะครับ ในการที่เราจะรันหลาย node ได้ เดี๋ยวผมพาเข้ามาสักเครื่องนึงแล้วกัน อันนี้ก็คือ node ที่หนึ่งด้านซ้าย อันนี้ก็คือ node ที่สองด้านขวา ในการที่เราจะรันหลาย node แล้วก็ใช้ Gmail เดียวกันได้เนี่ย เราต้องทำการใช้ Swarm Perm ใหม่นะครับ Swarm Perm ใหม่หมายความว่าอย่างไร Swarm Perm ใหม่เนี่ยก็คือว่าเราห้ามใช้ Swarm Perm เดียวกันกับ node แรกนะครับ อันนี้ก็ Swarm Perm Swarm Perm เนี่ยมันเป็นข้อมูล Data ของรหัสเรานะครับ ซึ่งในการที่เราจะรันอีก node หนึ่งที่เป็น node ใหม่ใน Gmail เดียวกันได้ เราห้ามใช้ Swarm Perm เดียวกันเด็ดขาดนะครับ ของ node หนึ่งเนี่ยก็เป็นของ Swarm Perm หนึ่งที่ gen ออกมาใหม่ ของ node ที่ สอง เนี่ยก็เป็นอีก Swarm Perm หนึ่งที่ gen ออกมาใหม่ ก็ในการที่เราจะรันหลาย node ได้ก็สามารถล็อกอิน Gmail เดิมได้เลย แต่ว่าห้ามใช้ Swarm Perm อันเนี้ยอันเดิม โอเค เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูลล็อกอินต่างๆของผมไว้นะครับ Swarm Perm ของผมไว้ เดี๋ยวผมเข้าไปดูสัก Gmail หนึ่งแล้วกัน Gmail นี้ Gmail นี้ของผมเนี่ยผมก็จะเก็บไว้ ห้า เครื่อง อันนี้จะเป็น Swarm Perm ของผมทั้งหมดเลย ทุกคนก็จะเห็นว่าผมจะแยกไว้ อันนี้ก็คือเครื่องที่ หนึ่ง อันนี้ก็คือเครื่องที่ สอง อันนี้ก็คือเครื่องที่ สาม เครื่องที่ สี่ เครื่องที่ ห้า ซึ่งผมก็แยกไว้หมดเลยนะครับ โอเค อย่างต่อมาผมจะพาทุกคนมาดูกันว่า node ผมเนี่ยสกอร์เท่าไหร่แล้วบ้าง หลังจากที่ผมกดเข้ามาที่ Gmail นี้แล้วเนี่ย มันก็จะมี Swarm Perm ทีเนี้ยผมจะมี information txt ตรงนี้ หลังจากที่ผมกดเข้าไป มันก็จะบอกเลยว่าเมลเนี้ยชื่ออะไร node ที่รันเนี่ย perm ที่รันเนี่ยชื่อว่าอะไรบ้าง เลือกเป็นอะไร เลือกเป็น Mat A ทีนี้มันก็จะมีชื่อตรงนี้ ผมก็จะก๊อปมาแล้วก็จะมาเช็คนะ ผมจะโชว์ให้ดูแค่ สอง node นี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น Mat A ซึ่งเราสามารถมาเช็คที่ dashboard หลักของ Gensyn ได้แล้ว ถ้ากด search ไปก็ point ผม node นี้ สามศูนย์เก้าศูนย์ ผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน point train โมเดลไปประมาณ สองร้อยสิบสาม โมเดลนะ ผมว่าไอ้ practice ตรงนี้เนี่ย มันเป็นเอ่อเหมือนราวที่เราอยู่มั้งครับ ตรงเนี้ยราวตรงเนี้ยห้าร้อยสี่สิบสี่ เราอยู่ไปกี่ราวบ้าง อันนี้ผมก็อยู่ไปแค่ สองร้อยสิบสาม ราวมั้งสำหรับอัปเดตของ Gensyn ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอ้โค้ดที่ปรับแต่ง node ให้ทำงานได้ดีขึ้น มี auto restart มีตอบคำถามเองอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็ให้สำหรับ member เท่านั้นนะครับ member ที่สมัคร ห้าสิบ บาท แล้วก็ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะ ถ้าหากว่าสมัครมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีคลิปสำหรับ member อยู่ ซึ่งให้กดเข้าไปดู ผมก็จะบอกวิธีการทำต่างๆ ให้ทั้งหมดเลยว่าว่าจะไปเอาสคริปต์ได้ที่ไหน ซึ่ง member หรือการสมัครสมาชิกเนี่ยผมก็เพิ่งออกมานะครับ ก็ฝากทุกท่านเนี่ยสนับสนุนกันด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับ แล้วในอนาคตเนี่ย member เนี่ยไม่ได้มีแค่ Gensyn Node นะสำหรับ member เนี่ยผมจะให้เทคนิคต่างๆ ในการปรับแต่ง node เนี่ยให้ดีขึ้นให้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนสำหรับทุกท่านที่ไม่ได้เป็น member เนี่ยทุกท่านก็ยังได้ข้อมูลครบถ้วนกันอยู่ดี แต่ว่าอาจจะใช้งานยากกว่า member เช่นแบบว่าอาจจะไม่มีการปรับแต่ง node ให้ดีขึ้น ไม่มีการตอบคำถามเอง ไม่มีการบอกเทคนิคอะไรต่างๆ แต่ว่าการรัน node พื้นฐาน การทำให้ node สามารถรันได้เนี่ยในคลิปผมก็จะให้ทุกท่านฟรีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการปรับแต่ง node เนี่ยก็จะเป็นสำหรับ member เท่านั้น ก็ฝากทุกท่านไปสมัครกันด้วยนะครับ มี ห้าสิบ บาทแล้วก็ แปดสิบ บาท ห้าสิบ กับ แปดสิบ เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่แตกต่างเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตอีกทีนึง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนกันมาตลอด ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ